ใครชอบความสะดวกสบายเลือกเมืองอื่นนะเลือกเมืองนี้
ว้าว วิ่งก่อนทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับธนาคารที่เด็ก J1 ที่ไป Work and Travel เมือง Gatlinburg Tennessee นะคะ ปี 2022 เนี่ย เลือกที่จะไปเปิด Account กันนะ ก็คือชื่อธนาคารว่า Truist Bank นะคะ ซึ่งเหตุผลที่หลายๆคนนะคะ เลือก Truist Bank นะคะ เป็นที่เปิด Account แรกเนี่ย เพราะว่าเป็นธนาคารเดียวนะคะ ที่ไม่จำเป็นต้องมี SSN ก็สามารถเปิดบัญชีได้ค่ะ ก็เลยเป็นที่นิยมกันเนาะ ซึ่งข้อเสียนะคะ ซึ่งมิวรู้สึกว่ามันเป็นข้อเสียใหญ่ๆเลยก็คือว่ามันไกลจากที่พักค่อนข้างมากเลยค่ะ ถ้าจะไปด้วยรถนะคะ ก็ไปได้แค่ด้วยรถโทเล่เนาะ ซึ่งเป็นรถประจำทาง แต่ทีเนี้ยมันไม่ได้มีตลอดอะค่ะ แล้วก็ถ้าจะเลือกเดินไปเนี่ยก็ต้องมีเวลาด้วยนะ เพราะว่าใช้เวลาเดินเนี่ยเกือบ 30 นาทีเลยค่ะ จากแผนที่ที่เราเอามาให้ดูนะคะ ทุกคนก็จะเห็นเลยว่าจะเป็นการเดินทางจากหอพักนะคะ ชื่อว่า Smoky Mountain Student Lodge นะคะ เดินทางมาเนี่ยใช้เวลา 21 นาทีเลยนะตามแมป แต่ความเป็นจริงแล้วอาจจะเดินทางถึง 30 นาทีเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะในปัจจุบันในแมปเนี่ยมันก็ขึ้นว่าเหมือนว่าจะปิดถาวรแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นไม่รู้ว่าในปีนี้เนี่ย Truist Bank ยังมีอยู่ไหมนะคะ ต้องรอน้องๆที่ไปปีนี้นะคะ มาบอกกันอีกทีหนึ่งเนาะ และอันนี้นะคะก็จะเป็นหน้าตา Truist Bank ที่บีมได้ไปนะคะ ในตอนนั้นเลย
สวัสดีทุกคน
ตอนนี้สภาพไม่สวยเลย
สภาพแย่มากเลยตอนนี้ เพราะว่า
7 องศา
เรา
7-8 องศา
เดินจากที่พัก จะมาที่แบงค์ใช่ไหม
ได้
แล้วก็ดันมาสายไงมาตอนเขาจะปิด เขาก็ไม่เปิดบัญชีให้
มาตอนเกือบ6 โมงอ่ะมันไม่รับสิเขาจะรับทำไมแล้วเขาจะปิดแล้ว
เขาอาจจะ ไม่เขาอยากกลับบ้านไงแล้วเรามาตอนที่เขาจะกลับไง
เออนั่นแหละ
แต่ตอนเนี้ย มีแม่กับน้องๆอ่ะก็นั่งรอโทเล่รถโทเล่นะ
และนี่ก็คือรถโทเล่นะคะ รถประจำทางของเราเนาะ ซึ่งก็มีหลายเที่ยวนะต่อวัน แต่บางทีนะคะ มันก็ไม่ได้มาตามเวลานะ ซึ่งก็แปลกดีนะคะ แล้วก็จะมีแผนที่การเดินทางของโทเล่นะคะ ซึ่งตอนนั้นนะเป็นช่วงสปริงนะคะ ซึ่งก็ไม่มีค่าใช้จ่ายเนาะ แต่ถ้าเป็นช่วงที่คนเยอะๆนะคะ ก็อาจจะเก็บต่อเที่ยวเนี่ยก็คืออยู่ที่ 1 ดอลลาร์นั่นเองค่ะ
ชั่วโมงกว่าแล้วมั้ง
ไม่ชั่วโมงกว่าแล้วเกือบ2 ชั่วโมง
บอก เด็กๆว่าเดินกลับเถอะ
ใครชอบ
ที่ว่ามันไม่มี ก็ไม่ฟัง
ใครชอบความสะดวกสบายเลือกเมืองอื่นนะเลือกเมืองอื่นนะ
เลือกเมืองอื่นนะ
เลือกเมืองนี้
เออเห็นด้วยวะ
มันจะตายแล้วมันหนาวมากวันไหนหนาวก็หนาวมากวันไหนร้อนก็ร้อนตับแตกเนี่ยหน้ากูไหม้เลยมึงวันนั้น
ไม่ไหว ใช่
เหมือนที่น้องเฟรมบอกไปเลยนะคะ ว่าอากาศที่แกทลินเบิร์กช่วงสปริงเนี่ยค่อนข้างจะแปรปรวนนะคะ เพราะฉะนั้นเตรียมเสื้อผ้ามาให้เหมาะสมกับอุณหภูมิเนาะ บางวันหนาวก็คือติดลบเลยนะคะ ส่วนบางวันร้อนก็คือร้อนตับแตกของจริง
มาอยู่ยังไม่ถึง3 อาทิตย์เลยฝนตกแดดออกลมแรงหิมะยีครบหมดเลย
หิมะตก วันนี้ก็คือณตอนเนี้ยที่กำลังเดินกันอยู่เนี่ย8 องศาแล้วนึกดูว่ามันมีลมตลอดอ่ะเนี่ยดูจมูกแดงเลย จมูกแดง ไหนๆก็ถือกล้องมาแล้วก็เลยว่าเออน้องบอกว่าให้ถ่ายเลยละกันอะไรอย่างเงี้ยเออ
สร้างคอนเทนต์ไปเรื่อยกลับมาจะได้แบบมีอะไรดูให้ลูกให้หลานดู
ใช่ ตอนแรกคอเต่ามันก็จะภาพดีนะแล้วบีมก็คือแบบไม่ไหวแล้วต้องขึ้นอย่างเงี้ย
ว่าแบบครั้งหนึ่งมาใช้ชีวิตที่นี่ลำบาก
มึงกูกระโดดลงนี่ให้กูไหลตามน้ำได้ปะกูเหนื่อยเดินแล้ว
อันนี้ได้บอก ในนี้ยังว่าตัวเองพกเงินไทยมาเท่าไหร่ เตือนน้องๆดิ
ไม่ เตือนน้องๆว่าให้ ทุกคนนะคะแลกเงินจากที่ไทยมาเลย
อย่าเอาเงินสดมา
อย่าคิดจะมาตายอดาบหน้าพี่นะเพราะตายจริงๆเพราะตายจริงๆ
พอตายจริงๆ
อันนี้เอามาเท่าไหร่นะ 30,000 อันนี้เอามา 4,000
34,000
ทุกคน
โดนไปเท่าไหร่
ก็คือตอนแรกควรจะได้ประมาณ890 ดอลของพี่ แล้วทีเนี้ยตอนนี้มันเหลือแค่800กว่าดอลอะ800นิดเดียวอะตอนนั้นผมจะทำอะไรเตรียมตัวสอบไงเตรียมตัว โอ้โหโทเล่มา ไม่ได้ โบกได้ไหม
ตรงนี้ก็จะบอกนะคะว่าป้ายของโทเล่นะคะเขาก็จะหยุดตามป้ายเลยเขาจะไม่มีการที่แบบว่าเรามาโบกปุ๊บแล้วเขาก็จะจอดให้เหมือนบ้านเรานะคะแต่ที่มันเหนื่อยเหมือนในคลิปเนี่ยค่ะก็เพราะว่าน้องเฟรมนะคะวิ่งไปวิ่งมาบิมก็วิ่งตามนะคะซึ่งมันเหนื่อยมากสุดท้ายก็ต้องย้อนกลับไปขึ้นที่ป้ายที่น้องกิ๊กเขาไปรอนะคะ
ตอนนี้โทเล่มาแล้วค่ะทุกคน
แล้วทุกคนลองนึกสภาพดูนะอากาศหนาวแบบแห้งอะแล้วเราต้องมาวิ่งอีกนะคะหืดหอบสามารถกำเริบได้เลยนะคนที่เป็นหืดหอบอะซึ่งคนขับโทเล่คันนี้นะคะเขาก็น่ารักมากนะเขาก็จอดรอซึ่งปกติเขาจะไม่ต้องจอดรอเราก็ได้นะคะทุกคน
I'm sorry. I'm sorry. โอเคขึ้นรถ Oh, thank you. Oh, sorry.
มาทางนี้
Oh, thank you. Oh, thank you. เอา สวัสดีค่ะทุกคน เขาก็รอเราวิ่งนะทุกคน
You help.
สภาพ ไปบอกได้เลย
I wait about 1 hour.
แต่สำหรับบีมนะคะที่บีมประทับใจเมืองนี้ที่สุดก็คือคนค่อนข้างที่จะ nice มากๆเลยนะคะก็จะเห็นเหมือนในคลิปเลยก็คือขึ้นรถมาทุกคนก็ขำหัวเราะนะคะแล้วเขาก็ทักทายกันอะไรเงี้ยเหมือนในกล้องเลยนะคะน่ารักมากๆอยากกลับไปอีก และคลิปนี้นะคะก็จบไปแล้วเนาะเป็นคลิปเกี่ยวกับธนาคารที่เด็ก J1 นะคะไปเปิดคนที่ไม่มี SSN เนี่ยก็จะไปเปิดธนาคารนี้กันนะคะแต่ปีนี้เนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นหลายอย่างเนาะเพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูที่มันเป็นอัปเดตล่าสุดนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของบีมด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ